สวัสดีครับก็มาพบกับช่องชาดำอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาอัปเดต ที่อาคารจอดรถคปอนะครับ ว่าวันธรรมดาวันทำงานเนี่ย จะมีรถมาจอดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีที่ว่างให้เราจอดหรือเปล่า ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็จอดอยู่ที่ ปั๊มปตทนะ ถนนพหลโยธินนะ ตรงใกล้แยกคปอครับ จะมีปั๊มหนึ่งแถวนี้เขาเรียกกม25นะครับ เนี่ยปั๊มปตทกม25ถ้าฝั่งขาเข้าที่จะไปสะพานใหม่ก็จะมีปั๊มปตทกับปั๊มเอสโซที่จะกลายเป็นปั๊มบางจากจะมี2ปั๊มครับ แถวนี้เขาเรียกกม25กันฮะ เนี่ยครับกม25ข้างหน้าก็เป็นแยกของกม25เนี่ย ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ ถ้าเลยแยกไปหน่อยเลี้ยวซ้ายนี่ไปลำลูกกาได้นะครับ เข้าลำลูกกาได้ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันจะมีไฟแดง เดี๋ยวเราจะขึ้นนี่เลยนะครับ ขึ้นทางจอดเลยนะครับ เข้าที่จอดนะครับ ไฟเขียวแล้วเราไปเลย เห็นไหมฮะ มันจะมีทางเข้าที่จอด อาคารจอดแล้วจร เดี๋ยวเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนี่ครับ ถ้าตรงไปก็ไปสะพานใหม่ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าลำลูกกา มันจะมีถ้ารถสูงนี่ไม่ได้เลยนะครับ มันจะมีที่กั้น แต่รถผมก็สูงนะแต่ว่าสูงไม่มาก มันก็เลยมาได้ เดี๋ยวพอถึงหน้าไม้กั้นเนี่ย เราต้องกดปุ่มสีเขียวนะ เพื่อรับบัตรนะครับ จะไม่มีคนเฝ้านะ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้คนเฝ้าแล้วเขาจะใช้เครื่องอัตโนมัติ เนี่ยครับ เหมือนรถคันหน้าเห็นไหมฮะ เห็นรถเก๋งคันหน้าไหมฮะ เราต้องชะลอเนี่ย รถเก๋งคันหน้าเนี่ยเขายื่นมือไปแล้วฮะเนี่ยนะเขายื่นมือไปแล้วนะ เดี๋ยวเขารอเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ต้องยื่นมือ ผมเปิดกระจกแล้วฮะ เพื่อจะกดปุ่มสีเขียว พอกดปุ่มสีเขียวนี่บัตรมันก็จะยื่นออกมา
กรุณากดปุ่มสีเขียวเพื่อรับบัตรค่ะ
ได้ยินไหมฮะ
กรุณารับบัตร
ได้บัตรมาแล้วครับนี่ครับบัตร
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมฮะ ประตูเปิดแล้วฮะนี่ครับ ไม้กั้นเปิดแล้ว เราก็วน อันนี้ก็เป็นชั้นบนสุดแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นชั้นบนสุดแล้ว เนี่ยเขาจะมีไฟบอกนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ไฟไม่ติดแล้วแสดงว่าเต็มหมด เนี่ยครับเขาจะมีไฟบอก ก็จะมีรถที่มาก่อนหน้าเรา แล้วก็ตอนนี้ก็มีรถมาจ่อข้างหลัง เนี่ยครับเนี่ยนี่คือทางเชื่อมนะเนี่ยซ้ายมือที่มีรปภ.นั่งอยู่เนี่ยนี่คือทางเชื่อม พอเราจอดถ้าเราจอดรถ ชั้นนี้นะครับ เราก็เดินมาที่ตะเกียครับ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่รถไฟฟ้าได้เลย แต่ถ้าเราจอดชั้นอื่นน่ะ เราต้องเดินขึ้นมา เราต้องเดินขึ้นบันไดมาเพื่อมาชั้นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะฮะเราจะลงเพราะว่าชั้นนี้ดูแล้วเต็ม อันนี้เป็นชั้น3นะครับชั้น3มี3ชั้น นี่ครับดูวิวข้างหน้าตรงนี้ก็เขาจะสร้างเป็น community mall ที่เล็กๆนะฮะเล็กๆนี่ครับเนี่ยชั้น2เราก็วนชั้น2อันนี้ชั้น2ครับ เนี่ย ถ้าอาคารถ้าในอาคารนะส่วนมากจะเต็มนะเพราะว่า เขาไม่อยากไปจอดตากแดดนะฮะในอาคารมันจะร่มนะฮะ เนี่ยดูท่าทางแล้วนี่ก็เต็ม เดี๋ยวเราขับช้าๆหน่อย เดี๋ยว ถ้าขับไปจี้คันหน้ามากเดี๋ยวเขาหาว่าเราไป จี้ไล่ตูดเขา เขาก็จะหาที่จอดแต่เรามาสำรวจสถานที่จอด <laughs> เราไม่จอดหรอกครับเรามาสำรวจสถานที่จอด เนี่ยนะเห็นไหมฮะถ้าเราจอดชั้นเนี้ยถ้าเราสมมุติเราได้ที่จอดแล้วเราจอดชั้นนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องเดินขึ้นกระไดเนี่ยเดินขึ้นกระได เพื่อไป รถไฟฟ้า มันจะมีอาคารเชื่อมอยู่เห็นไหมเนี่ยฮะ ที่ชั้น2ครับชั้น2น่าจะเต็ม คันข้างหน้าเขาหาที่จอดนะ ผมว่าถ้าผมเดานะถ้าจะมีที่จอดก็ต้องข้างล่างครับลานด้านหลังอ่ะแต่ว่ามันจะร้อนแดดเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะมันจะร้อนแดด อาคารจอดรถนี่มันก็จะมีสองที่นะครับก็คืออาคารจอดรถที่สถานีคปอ.กับอาคารจอดรถสถานีคูคต ที่อีกสถานีสุดท้ายครับตอนนี้สถานีคูคตคือสถานีสุดท้ายที่มีที่จอดรถ แต่ว่าอนาคตข้างหน้านี่เขาจะสร้างไปถึงคลอง5นะฮะก็คงจะมีอาคารจอดรถอีกแห่งหนึ่งครับนี่ครับเราขึ้นมาแล้วเอ้ยเราลงมาแล้วไม่ใช่ขึ้นเราลงมาแล้วนี่ครับเราลงมาแล้ว ลงมา เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปอาคารจอดกลางแจ้งเนี่ยอาคารจอดกลางแจ้งเดี๋ยวพาเพื่อนไปดู ชั้นล่างนี่ก็คงเต็มครับเนี่ยชั้นล่างคงเต็ม เราจะไปอาคารจอดกลางแจ้ง นี่ครับซ้ายมือเห็นไหมฮะซ้ายมือเป็นที่จอดมอไซค์นะถ้าเพื่อนๆเอามอไซค์มาก็มาจอดตรงลานนี้ได้นะครับเนี่ยครับที่จอดมอไซค์เห็นไหมฮะ มันมีที่จอดมอไซค์นะถ้าเพื่อนๆเอามอไซค์มานะครับเนี่ยมาจอดซ้ายมือได้ครับเนี่ยครับมันจะมีลานเข้าที่จอดมอไซค์ นี่ครับเนี่ยอาคารกลางแจ้งนะเดี๋ยวผมขับเข้าไปดู เนี่ยครับ เนี่ยมันจะร้อนแต่ว่ามันมีที่จอด เนี่ยครับมันมีที่จอดอาจจะจอดขวางหน่อยแต่ว่า มันก็มีครับมี แต่ถ้าใครแนะนำนะถ้าใครจอดขวางนี่อย่าใส่เบรกมือนะฮะอย่าใส่เบรกมือให้ทำเป็นเกียร์ว่างไว้นะครับ เพราะว่า รถท่านอื่นที่เราจอดขวางเนี่ยเขาจะได้ถ้าเขากลับก่อนเขาจะได้เข็นให้เราได้เนี่ยครับเนี่ยเรามาจอดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ยังไงมันก็มีที่จอดเนี่ยครับเนี่ย เยอะครับเยอะที่จอดข้างหลังก็เยอะ เพียงแต่ว่ามันร้อนเนี่ยตรงนี้ก็มีช่องจอดเห็นไหม เนี่ยมีช่องจอดนะครับ ถ้าใครจะมาจอดที่สถานีรถไฟฟ้าคปออ่ะ ถ้าข้างบนไม่มีอ่ะก็มาจอดแถวนี้ได้นะครับแต่ว่ามันจะร้อนหน่อย เนี่ยครับมันจะร้อนแต่ว่ามันมีนะฮะมี เนี่ยครับ เนี่ยก็มีคันนี้เห็นไหมคันนี้เข้ามาจอดแล้วเนี่ยครับเยอะฮะมีที่ว่างเยอะ เนี่ยครับใครบอกว่าไม่มีที่จอดโอ้มีนะครับเพียงแต่ว่ามันจะได้ที่จอดร้อนแค่นั้นละเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ว่างเยอะเลยครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะอันนี้วันที่7นะวันพฤหัสที่7ธันวานะ ช่วงประมาณ10โมงตอนนี้ประมาณ10โมงเช้าเนี่ยมีที่จอดเยอะครับเพียงแต่ว่า มันจะร้อนอ่ะเราจะได้ที่จอดร้อนเนี่ยครับ เนี่ย หลังๆมีที่จอดเยอะครับ แต่คนส่วนมากจะจอดข้างหน้ากันเพราะว่าเขาขี้เกียจเดิน ไปจอดขวางกันความจริงอ่ะที่จอดก็มีเยอะเดี๋ยวเราก็จะออกแล้วนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะออกแล้ว ตอนออกก็เหมือนเดิมครับก็เสียบัตรเข้าไปเราเข้ามาไม่ถึง15นาทีก็ไม่ต้องเสียเงินนะ เนี่ยครับเราก็เสียบัตรเข้าไปเขาจะมี บอกว่าเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์เดี๋ยวประตูก็จะเปิดแล้วฮะ นี่เห็นไหมฮะ ที่กั้นเปิดแล้ว เนี่ยครับเราก็ออกมาแล้วครับ สรุปคือมีที่จอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาจอดรถที่สถานีรถไฟฟ้าคปอนะมีที่จอดนะครับ ข้างบนแต่ในอาคารนะข้างบนนะมันจะเต็มแต่ว่าด้านหลังอ่ะอาคารที่จอดด้านหลังอ่ะ มันมีที่จอดเยอะมีที่ว่างเยอะเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีที่กันแดดกันฝนเพื่อนๆก็ต้องทำใจนิดนึง อาจจะหาอะไรมาบัง ข้างหน้าไว้เพื่อไม่ให้คอนโซลมันร้อนแค่นั้นแหละครับแต่ว่ามีที่จอดแน่นอนครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ติดตามช่อง cha ดำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง cha ดำด้วยนะครับขอบคุณมากครับ